เอานะผมเปิดนะ
อ้าวอุตส่าห์กดอัลติดัก
โอ้ย ไปไปไหน เห็ดครับเห็ดครับเทียวไปเทียวไป พอให้เหมือนคุณจะรับหนัก เอ้ย เป็นไรวะ ชาปลอมเหรอ ซื้อชาปลอมมาเหรอ ไม่ทันเลยมันมัน มันไม่ทันแล้วเนี่ยมันสี่นาทีกว่าแล้วเพิ่งหกสิบเปอร์เอง ลองดูตอนศิลากันใหม่ เห็ดเข้าอีกเออ สีเห็ดนะ ถ้าศิลาแล้วยังไม่ทันมันก็ต้องได้รีก่อน อย่ามาเบิอย่ามาเบิ้ลชาเล่นนะ ไปออกไป วิ่งมาวิ่งมาอย่าแช่อย่าแช่วิ่งมาทางนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งอย่าแช่วิ่งวิ่ง วิ่ง โอเค เดี๋ยวศิลาไปเบิร์ดบอสนะครับเตรียมตัวเข้าเส้นตัวเอง อ่ะครับจัดการครับ เข้าเข้าเข้า เตรียมเข้าเส้นเตรียมเข้าเส้น เย้ อืม ยี่สิบเปอร์ยี่สิบเปอร์ รีบอัดรีบอัดยี่สิบเปอร์หนึ่งนาทีอ่ะ สามสิบวิสามสิบวิสี่ห้าเปอร์สามสิบวิ รีบอัดรีบอัดรีบอัดหมดกันหรือยัง โยกออกไปไกลสวยล้าเข้า แปดเปอร์ทีบออกทีบออกทีบออกแล้วตีบอสก่อนเออ ตีบอสก่อนตีบอสก่อนตีบอสก่อน ตีบอสอีกรอบได้ไหมเออ โอ้โหมันไม่ทันอ่ะมัน ไม่ทัน ไม่น่าทันสามสิบสอง สามสิบสามสามสิบเอ็ดสามสิบ วิมันเหลือน้อยเกินนะ มันเหลือน้อยเกิน ครับวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเออ วิ่งครับวิ่ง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 มาฝั่งนี้ก่อนวิ่งมาก่อน โอเคเตรียมเข้าเส้นกันนะ เตรียมนะ เราต้องอัด damage ให้ได้เยอะกว่าเดิม หมดรอบหนึ่งประมาณสามขวดอ่ะ เอาเอาเอากันหน่อยเข้าเส้นครับเข้าเส้น สีใครสีมันสีใครสีมันโอเค ตามสีตัวเองตามเพื่อนตัวเองด้วย โอ้โหวีระเปอร์มันไม่น่าทัน เอาดิอัดดิเอ้ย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 ดอกขี้ว่ะมาเอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาอีกดิเอาอีกดิเอาแบบเมื่อกี้อีกดิ มีอีกไหมแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้อัดเข้าไปดิ แบบเมื่อกี้อัดเข้าไปอัดอัดอัดอีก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 ยาบงยาเบิร์ดอัดอัดอัด สิบวิต่อห้าเปอร์ สิบวิต่อห้าเปอร์เส้นฟ้าเข้าหากันก่อน หนึ่งวิโอ้ โอเค let's go damage อย่างนี้ damage ใครตกวะ